สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่น้องเป็นที่รักของดิฉันและอยู่ในความคิดและหัวใจของดิฉันเสมอ ในช่วงเวลานี้ที่โรคโควิดขึ้นขึ้นขึ้นลงลง เราก็อาจจะรู้สึกเบื่อบ้าง เราอาจจะรู้สึกเหนื่อยล้าบ้าง เราอาจจะรู้สึกเศร้านิดหน่อยหรือเศร้ามากก็ได้ บางครั้งเราจะรู้สึกว่าไม่ไหว คุณมีเพื่อนอยู่ในกลุ่มไลน์นี้ คุณมีเพื่อนในกลุ่มสตรีนี้ ติดต่อได้ตลอดเวลาไลน์กลุ่มนี้ และดิฉันจะอยากจะหนุนใจว่า นอกจากพิมพ์คอมเมนต์เข้าไป พิมพ์โพสต์เข้าไป ก็ฉวยโอกาสทำวิดีโอเพื่อเราจะเห็นหน้าต่อหน้านะคะ จะเห็นหน้าเห็นตานะคะแล้วก็เมื่อเราทำอย่างนี้ เราจะมีการเชื่อมต่อกัน เราจะรับกำลังใจ เราจะรับความสดชื่นด้วยนะคะก็จากที่นี่ดิฉันจะเริ่มพูดภาษาอังกฤษค่ะ Thank you, Kun May, for being here to help me share what's on my heart.
ก็อาจารย์ชารอนก็ขอบคุณเมย์นะคะ ที่มาช่วยในการที่ดิฉันจะแบ่งปันสิ่งที่อยู่ในหัวใจกับพี่น้องทุกคน
And so I want to share with you something that I believe that God has put on my heart.
ดิฉันก็อยากจะแบ่งปันสิ่งที่ดิฉันเชื่อว่าเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงใส่เอาไว้ในหัวใจของดิฉันเพื่อให้แบ่งปันกับพี่น้องทุกคนนะคะ
As most of you know, I'm a big supporter of all the preventative measures we use to fight COVID.
ก็อย่างที่ทุกคนทราบดีอยู่แล้วนะคะ ว่าดิฉันนั้นเป็นนักสนับสนุนตัวยงเลยของการที่เราจะใช้วิธีป้องกันในทุกรูปแบบ เพื่อที่เรานั้นจะป้องกันโรคโควิด-19
You have probably heard on the government COVID communication, MDHTT.
ก็พี่น้องอาจจะคงเคยได้ยินนะคะ
M
จากศูนย์โควิด ศูนย์ป้องกันโควิดนะคะถึง MDHTT
ค่ะ And they're taking that mnemonic from English, which means
ก็คือเขานำมาจากตัวอักษรย่อภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีความหมายว่า
masks,
ให้สวมหน้ากาก
distance,
แล้วก็ให้เว้นระยะห่าง
hand washing,
แล้วก็ให้ล้างมือ
take your temperature,
วัดอุณหภูมิร่างกาย
And use the Thai Chana or the Mo Chana application.
แล้วก็ใช้แอปพลิเคชันไทยชนะแล้วก็หมอชนะนะคะ
So I follow these guidelines as much as I can. I do it because I understand the basis and the science and the medical science behind it.
ดิฉันก็พยายามทำตามมาตรการเหล่านี้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้ เพราะว่ารู้ว่าเป็นมาตรฐานที่มาจากการแพทย์แล้วก็วิทยาศาสตร์ต่างๆที่เขาแนะนำให้ทำ
But in all these things, I don't put my trust in doing those things.
แต่ว่าทั้งหมดที่ทำมานะคะ ดิฉันก็ไม่ได้ไว้วางใจในสิ่งที่ได้ทำมาทั้งหมด
How can you tell if you're trusting in these things versus trusting in God?
คุณจะบอกได้ยังไงคะว่าคุณกำลังไว้วางใจในวิธีการต่างๆเหล่านี้กับคุณกำลังไว้วางใจในพระเจ้า
Because doing these things doesn't eliminate fear.
เพราะว่าการที่เราปฏิบัติตามมาตรการป้องกันต่างๆเหล่านี้ก็ไม่สามารถกำจัดความกลัวออกไปได้
And so we do them, but we do it by trust, and we do it as we trust in God.
ดังนั้นเราก็ทำตามมาตรการต่างๆเหล่านี้นะคะ ในขณะที่เราเองไว้วางใจในพระเจ้าด้วย
So what I would like to share with you is from Psalms chapter 20, verse 7.
ดังนั้นสิ่งที่ดิฉันอยากจะแบ่งปันกับพี่น้องสตรีทุกคนนะคะ มาจากสดุดีบทที่ 20 ข้อที่ 7
And that scripture says, some trust in chariots and some in horses, but we will remember the name of the Lord our God.
ข้อพระคัมภีร์นี้บอกว่าบางคนไว้วางใจในรถรบ บางคนไว้วางใจในม้า แต่พวกเราไว้วางใจในพระนามพระยาเวห์พระเจ้าของเรา
Horses and chariots represent the natural tools and the natural weapons that God gives us to use.
รถรบแล้วก็รถม้าในข้อนี้นะคะ กำลังแสดงให้เห็นถึงวิธีการต่างๆในฝ่ายธรรมชาติที่เราใช้
This scripture is not saying that they do not use horses and chariots.
ซึ่งในข้อพระคัมภีร์นี้ก็ไม่ได้บอกว่าพวกเขาไม่ได้ใช้รถรบแล้วก็ไม่ได้ใช้รถม้า ไม่ได้พูดแบบนั้นนะคะ
Because they did use horses and chariots.
เพราะว่าพวกเขาเหล่านั้นก็ใช้รถรบแล้วก็รถม้าด้วย
But what this means is
แต่ข้อนี้กำลังหมายถึง
they didn't trust the chariots and horses to get the victory. They trusted God for the victory.
พวกเขาไม่ได้ไว้วางใจในรถรบแล้วก็รถม้าเพื่อที่จะได้รับชัยชนะ แต่กลับกันพวกเขาไว้วางใจพระเจ้าเพื่อจะได้ชัยชนะ
And so in this verse, we see two aspects of our battles, how we face our battles in life.
ดังนั้นจากข้อพระคัมภีร์ข้อนี้นะคะ เราก็จะเห็นถึง2ด้านของสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ของสงครามหรือว่าการสู้รบที่เรากำลังเผชิญในชีวิตของเรา
Horses and chariots represent the natural.
ซึ่งรถรบและก็รถม้านี้กำลังพูดถึงสิ่งที่อยู่ในฝ่ายธรรมชาติ
And the name of the Lord our God is spiritual.
และพระนามของพระเจ้านะคะ ก็เป็นสิ่งที่อยู่ในฝ่ายวิญญาณ
And so when we face issues, whether it's good or bad,
ดังนั้นเวลาที่เราเผชิญกับเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้าย
we face it with two tracks or two aspects.
เราก็กำลังเผชิญกับสิ่งต่างๆเหล่านั้นจากสองแง่ด้วยกัน
So God desires us to be diligent in both the natural and the spiritual, to be diligent to use the weapons he has given us.
และพระเจ้าทรงต้องการให้เรานั้นมุ่งมั่นในการที่เราจะใช้อาวุธที่พระองค์ทรงมอบให้กับเรา ทั้งในฝ่ายธรรมชาติและในฝ่ายวิญญาณด้วย
And one of those spiritual weapons listed in this scripture verse is the name of the Lord our God.
และหนึ่งในอาวุธฝ่ายวิญญาณที่ได้เขียนเอาไว้ในข้อนี้ก็คือพระนามของพระเจ้าของเรา
And you remember Romans 10:13.
และพี่น้องก็น่าจะจำข้อพระคัมภีร์ในโรมบทที่ 10 ข้อ 13 ได้นะคะ
It says, whoever calls upon the name of the Lord shall be saved.
ในข้อนั้นที่บอกว่า เพราะว่าทุกคนที่ร้องออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะได้รับการช่วยให้รอด
But there's a condition or a stipulation in this verse.
แต่ว่ามันมีเงื่อนไขที่อยู่ในข้อพระคัมภีร์ข้อนี้ด้วย
It's only the person who calls upon the name of the Lord that is saved.
มีเพียงแต่ผู้ที่ร้องออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้นที่จะได้รับความรอด
So first we must call.
ดังนั้นก่อนอื่นเลย เราจำเป็นต้องร้องเรียกออกพระนามพระองค์
The scripture I want to close with is Proverbs 18:10.
และข้อพระคัมภีร์ที่ดิฉันอยากจะกล่าวเป็นการสรุปนะคะ ก็คืออยู่ในสุภาษิตบทที่ 18 ข้อ 10
The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it and they are saved.
ข้อนี้บอกกับเราว่า พระนามพระยาเวห์เป็นป้อมปราการมั่นคง คนชอบธรรมวิ่งไปหลบอย่างปลอดภัย
But again, there's a stipulation or condition.
แต่ข้อนี้ก็มีเงื่อนไขอยู่ด้วยนะคะ
We have to run into the name of the Lord.
เงื่อนไขนั้นคือเราต้องวิ่งไปหลบในพระเจ้า
What does that mean?
แล้วการวิ่งไปหลบในพระนามของพระเจ้านี้หมายถึงอะไร
Well, first of all, it means we remember the name of the Lord. We remember God is on our side.
ความหมายแรกเลยก็คือให้เราระลึกถึงพระนามของพระเจ้า และจดจำไว้เสมอว่าพระเจ้าพระองค์ทรงอยู่ฝ่ายเรา
We don't lean on the natural, we lean on God.
และเราไม่พึ่งพาอาศัยฝ่ายธรรมชาติ แต่ว่าให้เราพึ่งพาพระเจ้า
We use the name of the Lord to forbid the devil from destroying us and our family and our household.
เราใช้พระนามของพระเจ้าในการที่กล่าวสั่งมารห้ามไม่ให้มันเข้ามาทำลายชีวิตของเราครอบครัวของเราหรือว่าบ้านของเรา
We use the name of the Lord to receive all the things that God has promised to us.
และเราใช้พระนามของพระเจ้าในการรับเอาทุกพระสัญญาที่พระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้ให้กับเรา
God has given us his name to use.
พระเจ้าได้ทรงประทานพระนามของพระองค์ให้กับเราเพื่อที่เราจะใช้พระนามนั้น
After this video, I'm going to post two links.
และหลังจากที่จบวิดีโอนี้แล้วนะคะ ดิฉันจะส่งลิงก์ให้กับคุณ2ลิงก์ด้วยกัน
One link is for a video for a song.
ลิงก์แรกนั้นจะเป็นวิดีโอสำหรับเพลง
And that song is based right out of Proverbs 18:10.
และเพลงนั้นนะคะ ก็เขียนจากในสุภาษิตบทที่ 18 ข้อ 10
So that the song is in English.
ซึ่งเพลงจะเป็นเนื้อร้องภาษาอังกฤษ
But we have the Thai lyrics.
แต่ว่าเราจะมีเนื้อเพลงเป็นภาษาไทย
And that's going to be the second link.
ซึ่งเนื้อเพลงภาษาไทยจะอยู่ในลิงก์ที่2นะคะ
And I encourage you to sing this song every day.
และดิฉันก็หนุนใจให้พี่น้องทุกคนร้องเพลงนี้ทุกวันเลย
And I invite you to even video record yourself and post it right here in line.
แล้วก็เชิญชวนพี่น้องทุกคนนะคะ ว่าให้อัดวิดีโอนี้ตอนที่พี่น้องร้องเพลงนี้ แล้วก็นำมาโพสต์ในกลุ่มไลน์นี้ด้วยกัน
Because we're here to support and help one another.
เพราะว่าเราอยู่ที่นี่ในห้องไลน์นี้เพื่อที่จะช่วยสนับสนุนกันและกัน
So this completes what was on my heart to share.
ดังนั้นทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่อยู่ในหัวใจของดิฉันทั้งหมดที่ดิฉันอยากจะแบ่งปัน
So before we close, I would like to just say a word of prayer.
ดังนั้นก่อนที่เราจะจบกันในวันนี้ ดิฉันก็อยากจะอธิษฐานนะคะ
Let's pray together.
ให้เราอธิษฐานร่วมกัน
Dear Heavenly Father,
พระบิดาเจ้าในสวรรค์
we thank you that we can come boldly before your throne of grace
เราขอบคุณพระองค์ที่เราสามารถที่จะเข้าไปยังพระที่นั่งแห่งพระคุณของพระองค์ด้วยใจกล้าได้
to find mercy and grace to help us in our time of need.
เพื่อที่เรานั้นจะเข้าไปรับพระคุณและพระเมตตาในยามที่เราเดือดร้อน
And it is by the name of Jesus that we can enter in before your throne.
และเราสามารถที่จะเข้าไปยังพระบัลลังก์ของพระองค์ได้โดยพระนามของพระเยซู
Lord, we ask for your safety and your protection from all the diseases that are going around.
พระบิดาเจ้าลูกอธิษฐานทูลขอการปกป้องและความปลอดภัยที่พระองค์จะทรงปกป้องเราจากเชื้อโรคต่างๆโรคระบาดทั้งหลาย
We ask for a natural shield and a spiritual shield
และลูกทูลขอที่พระองค์จะทรงโปรดประทานโล่กำบังทั้งในฝ่ายวิญญาณและฝ่ายธรรมชาติให้กับเรา
to protect us from all harm.
ที่จะปกป้องเราให้พ้นจากอันตรายทั้งปวง
And that we may live in Psalms 91
และที่เรานั้นจะมีชีวิตอยู่ในสดุดีบทที่ 91 ได้
That we live in the secret place of the Most High.
คือเราอาศัยอยู่ในที่กำบังขององค์ผู้สูงสุด
We abide under the shadow of the Almighty.
และเราอยู่ภายใต้ร่มเงาขององค์ผู้ทรงฤทธิ์
1,000 may fall at our side and 10,000 at our right hand, but it shall not come near us.
คนพันคนอาจจะล้มลงที่ซ้ายมือของเราหมื่นคนอาจจะล้มอยู่ที่ขวามือของเรา แต่ว่าภัยพิบัตินั้นจะไม่มาใกล้เราเลย
We ask in faith in Jesus' name, amen.
เราทูลขอพระองค์ด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซู เอเมน
Ladies, you are strong in the Lord and in the power of his might.
สตรีทุกท่านคะ พี่น้องนั้นก็เข้มแข็งในฤทธิเดชขององค์พระผู้เป็นเจ้านะคะ
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ